เฮียตี๋เจ้าของฟาร์มไก่นะที่อยู่แถวสะพานกลวยนะครับ ครับผมค่ายมวยทีเด็ด99นะครับ ก็วันนี้เฮียตี๋ให้ไก่ผมนะครับให้ไก่วันฉลองไปเยอะมากนะครับผมก็จะไปเพาะพันธุ์เฮียตี๋บอกว่าถ้าทำดีๆเป็นอาชีพได้สบายๆแม้แต่โยธิน
มันเป็นอาชีพที่สบายๆครับ
นี่มวยเข่าเนี่ยมวยเงินแสนก็มาเอาไก่กับเฮียตี๋เห็นผมเห็นไลฟ์สดขายอยู่นะครับเฮีย
ได้ก็คือขายได้ตลอดได้ทุกอาทิตย์
ขายได้ตลอด
ครับมีไก่ก็ลงขายได้ขายได้อยู่
แล้วอย่างมวยเนี่ยก็เริ่มเงียบนะครับ ตั้งแต่โควิดมา
ก็ถามว่าเรื่องมวยมันก็ต้อง
ไม่แข่ง
ไปตามกระแสครับเพราะว่าตอนนี้
โควิดนะครับเนาะ
ปัญหาคือ เราต้องจัดการเรื่องโควิดให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าทุกอาชีพเนี่ย
ครับ
ตายเพราะโควิดหมดแล้ว
ใช่ครับโอ้แย่แย่ครับ
ครับ ตอนนี้เราต้องการอย่างเดียวคือวัคซีนครับวัคซีนมันจะทำให้ทุกอย่างกลับมาได้เร็ว
ครับ
วัคซีนมันจะทำให้ทุกอย่างกลับมาได้เร็วการบริหารจัดการตัวนี้สำคัญแล้วก็หยุดเชื้อเพื่อชาติเท่านั้นเองครับ
ครับ
ก็พยายามอยู่บ้านกัน
นี่ ครับ
ต้องอยู่บ้านช่วงนี้พยายามอย่าออกสังคมกัน
นี่ก็ผมดีใจมากนะผมได้มาฟาร์มไก่เฮียตี๋นะครับแล้วก็เฮียตี๋เขาให้ไก่มาไปเพาะพันธุ์หลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกไอ้9 ล้านยอดมงคล
ครับ
ยอดมงคลนี่ซื้อมาเท่าไหร่นะครับเฮีย5 ล้านใช่ไหม
5 ล้านครับ
5.6 ล้านนะครับผมเพิ่งรู้นี่เมื่อกี้นี่ผมไม่ได้ศึกษามาเลยตัวแรกนะครับก็เหมือน
5 ล้าน
เฮียตี๋บอกว่าถ้ามึงมาเอาไก่นะเว้ยหลองมึงต้องศึกษาไก่มาก่อนว่าซุ้มไก่เฮียเนี่ยมันชื่ออะไรบ้าง
ไม่
ผมเพิ่งรู้
ใช่ปัญหาของไก่ที่บอกไอ้ยอดมงคลเนี่ยเป็นไก่ที่เป็นพ่อไก่ที่จ่ายลูกดีที่สุด ดีที่สุดในโลกอ่ะ
ดีที่สุดในโลกเลยนะครับ
จ่ายดีที่สุดแล้วเป็นที่ยอมรับของสังคมไก่
แล้ว
ครับ
แล้วผมเพิ่งรู้นะครับคนบอกว่า5 ล้านกว่านี่ ผมสะดุ้งเลยนะครับโอ้อันนี้
มันก็นี่ไงคือบอกว่าที่ทุกคนบอกว่าทำไมอย่างนี้
ครับ
ก็ดูแต่เพาะมาได้เยอะขนาดไหน
โอ้โหอันนี้คือลูกของไอ้ยอดมงคลหมดใช่ไหมครับเนี่ย
เพราะ ก็
หมดเลยใช่ไหมแทบหมดเลย
ไก่เชิงจะเป็นลูกยอดมงคลหมด
ไก่เชิงจะเป็นลูกของมงคล
ก็มีพม่าที่เป็น9 ล้านมั่ง
นะครับถ้าเป็นพม่าจะเป็นลูกของ9 ล้านนะครับผมบอกคำเดียวถ้าคนไหนสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องไก่ทักไปเฟซที่เอสนะครับบางทีเขาไลฟ์สดกันอย่างเฟซเฮียตี๋ก็เป็นสุรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเวลาเฮียตี๋ไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นซ้อมมวยหรือว่าไก่ผมบางทีผมแชร์มาคนไหนอยากได้ไก่ลูกของใครของใครก็มาซื้อได้นะครับซื้อได้จัดส่งทั่วประเทศเหมือนกันใช่ไหมครับเฮีย
ครับ ครับผม
เอาคลิปนี้กับผมอย่างไรดีใจมากที่ให้เฮียให้ไก่ผมนะครับขอบคุณเฮียมากนะครับสวัสดีครับ เฮียครับเลี้ยงไก่เยอะๆแบบนี้นี่ครับเฮียหมดข้าววันละกี่กระสอบครับเฮีย
อาทิตย์ละ25,000ครับ
เฉพาะไก่ใช่ไหมครับ
เฉพาะไก่ที่เนี่ยครับ
ผมว่ามันน่าจะหมดแบบน่าจะหมดเยอะกว่าคนนะครับ
ก็มันเยอะครับก็มันโตมันเกิดมาแล้วเราก็ต้องเลี้ยงมันนะไก่
โอ้ ใจชอบเนาะครับเนาะ
ครับผม
โอ้สุดยอดมากครับ
เกิดมาเราก็ต้องเลี้ยงครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าไก่ตัวละ5 ล้านแต่มันสามารถที่จะขยายพันธุ์ได้เร็ว เดือนนึงเราสามารถเพาะได้400-500 ตัว
400-500 ตัวดูครับเดือนหนึ่ง 400-500 ตัว
ครับผม
ผมเห็นแล้วผม แบบไม่รู้จะพูดยังไงครับผมมันอื้นตั้นแทนใจไหมครับมันสุดยอดอีหลีไหมครับ ฝากติดตามช่องยูทูบมาด้วยครับเด้อได้ดูคลิปค่ายมวยทีเด็ด 99
เขาบอกว่าไก่ตัว5 ล้าน
ครับ
นี่แต่ว่าไก่เนี่ยมันสามารถผลิตลูกได้เร็วนะ ก
ตัวละ5 ล้าน
ลัว3 ปี2 ตัว
3 ปี 2 ตัว
แต่ไก่3 ปีเนี่ยเป็นหมื่นตัวนะ <laughs> ใช่ไหม
เฮียครับเฮียเคยเดิมพันสูงสุดที่ว่าตีไก่เยอะเท่าไหร่ครับเฮียโทษนะครับ
ของผมไก่ผมไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่า
ที่ตีเดิมพันนี่ไหมครับ
คือตีก็ประมาณล้านหนึ่ง
ล้านหนึ่ง
นะครับ เพราะเรื่องไก่ไม่หรอกแต่ถ้าเรื่องมวยสู้ตาย
<laughs> มวยสู้ตายถ้าไม่ดีชีร่าแล้วก็เฮียตี๋นี่จะมีข่าวเยอะสุดนะครับเพราะว่าแกกล้าพูดเหมือนผมเวลาบ้าๆบอๆเสียเส้นนี่แหละแต่คือว่าอย่างเฮียตี๋นี่คือว่าเอาแต่ความถูกต้องกรรมการไม่ดีชี้หน้า
ครับ
คนไหนที่นี่ผมยังสุดยอดเลยยังแชร์ตลอดนะไม่ว่าจะชี้หน้ามีมวยตลอดนะครับเพราะว่ามันไม่ดีมันไม่ถูกต้องเราก็ต้องโวยวายใช่ไหมครับเฮีย
ไม่ใช่ว่าต้องโวยวายหรอกคือเราคิดว่า
ครับ
เราไปพูด
ครับ
มันก็ไม่ได้รับการแก้ไข
ครับ
แต่เราประจานเลยให้รู้ว่าไอ้กรรมการคนนี้โกง
ไอคนนี้โกงไอตัวนี้
ไอ้คนนี้โกงไอ้ตัวนี้โกงให้
ไอตัวบน
ก็กรรมการอ่ะสมมติพวกให้คะแนนโกงแล้วก็พูดว่าให้คะแนนโกง
ครับ
ตัวบนช่วยเราก็ว่าตัวบนช่วยใช่ไหมอ้าว
ตัวบนช่วย นี่คือสุดยอดครับ
วันฉลองก็รู้ว่าเวลาต่อยมวยเวลากรรมการช่วยอึดอัดไหมล่ะ
ครับ อึดอัดอะไรครับบังหน้าบางทีก็ดันหน้าอกเราออกเนี่ย
เวลาต่อยอ่ะ <laughs> บางทีคือถามว่าเรามองหน้ามันแล้วมองหน้ามันอีกแต่คุณทำอะไรมึงไม่ได้ใช่ไหมล่ะเราเป็นนักมวยถ้าไปใส่บางทีเราก็โดนแบนตลอดชีวิต
ครับ ครับ
แต่มันล่อถามว่าสมมุติว่ากรรมการเนี่ยถามว่าถ้าอยู่ตรงข้ามหลองอึดอัดแค่ไหน
นี่คือคนทำมวยนะครับเนี่ย โอ้ยอึดอัดครับแต่ทุกวันนี้ตัวบนเยอะนะครับเฮียตัวให้คะแนนก็เยอะแม่งมีแทบทุกอาทิตย์นะครับ
ก็มีทุกมีคือเดี๋ยวนี้ง่ายว่าเป็นช่องทางหากินของกรรมการเลย
เฮียผม อยากถามเฮียอย่างหนึ่งครับอย่างสมมติมวย20 30 1สมมติว่าผมฟังหูอยู่ดีมีของครับมีของมีของมีของสมาชิกมีของมีของคือว่าหมายความว่าตัวบนหรือว่าตัวให้คะแนนบอกให้ซิกครับเฮีย
ก็
แบบว่าอยู่ดีปุ๊บกระโดด
ในกล่อง
สมมติว่าน้ำเงินไปต่อ21น้ำเงินไปต่อ 21อยู่ดีมาเสมอแดงแดงต่อ21แดงต่อ31สมาชิกอย่างนี้ครับ
ที่ ส่งจาก
นี่แหละผมอยากรู้เฮีย
คนให้คะแนนนะ
คนให้คะแนนส่งของ
ใช่ฮะ
ให้คนเล่น
ใช่ฮะ
นี่แหละครับคือความรู้นี่ครับตัวบนตัวล่างเนี่ย
คือ จริงๆแล้วมันน่าจะออกมาจากเทคนิค
แค่จับไปคะแนนนี่รู้เลยใช่ไหมครับเฮีย
เรื่องเนี้ย คือเทคนิคอ่ะเขาต้องส่งให้ลูกทีมเขาอยู่แล้วว่า
ครับ
ถ้าคู่กี้เขาต้องส่งให้อยู่แล้วว่าควรออกแดงออกน้ำเงิน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เวลาเทคนิคส่งให้ลูกทีมปุ๊บเนี่ย
ครับ
คนที่รู้จักเทคนิคปุ๊บเขาก็จะรู้เลยว่า กรรมการเนี่ยออกแดงหรือน้ำเงิน
และช่วงหลังตั้งแต่โควิดมาเนี่ยยิ่งเยอะนะครับเฮียเยอะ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 กว่าโควิดนะ
ก็สุดยอดเลย สุดยอดอ่ะ ก็สุดยอดไง
เยอะกว่าตอนไม่มีโควิดนะครับ
ก็ถึงบอกว่า ทำไมรู้แล้วไม่ไปเล่นตามไอเราไม่ชอบเล่นของโกง
ก็ละ ใช่ครับ